สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้พี่เดียวก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็จะลงคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับต้นไม้ที่พี่เดียวปลูกไว้ที่บ้านค่ะ วันนี้พี่เดียวก็ขอนำเสนอต้นหนวดปลาหมึกด่างนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตได้ง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เขาก็ชอบดินร่วนค่ะ ระบายน้ำได้ดี ส่วนเรื่องของแสงแดดก็แสงแดดปานกลางค่ะเพื่อนๆ ราคาก็ไม่แพงนะคะเพื่อนๆ หลักสิบ การเจริญเติบโตก็เติบโตได้ได้เร็วนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้พุ่มนะคะ ถ้าเราปลูกไว้ประดับในสวนเนี่ย ถ้าลงดินเนี่ยจะโตไวนะคะ สวยงามมากค่ะ พี่เดียวก็ปลูกเอาไว้สองต้นนะคะเพื่อนๆ นะคะ ใบเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็มี สีเหลืองด้วยนะคะ คือบางใบเนี่ยก็จะเป็น มีสีเขียวนะคะเพื่อนๆ และอันนี้ก็จะเป็นสี เหลือง ถ้าเพื่อนๆสนใจก็หามาปลูกไว้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เพื่อนๆสบายดีกันทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ